พริกบ่แดงเลยเนาะ
มันยังบ่ขึ้นมาเนาะ ตำปูดอง
ยายปูมันเละเด้อข่อยสิดูดขาปูอยู่ ย่า ไหว้พระเพิ่งเสร็จ มันน้ำลายไหลแล้ว มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งนำกัน เมื่อกี้เมื่อกี้ผัดกบแม่นบ่
ครับ
ผัดกบ มาซิมให้เบิ่งด้วยบัดนี้ เบิ่งผู้ตำเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ตำกับน้ำลายไหลบัดเนี่ย มาเด้อจ้ากินข้าว ผัดกบกับตำบักหุ่ง กินง่ายอยู่ง่ายเด้อค่ะพี่น้องมานำกันเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน สิซิมผัดกบก่อนเด้อกะเพรา อ่าผัดกะเพรากบ ส้มตำปูดองปูกระดองเองเด้อค่ะเนี่ย ปลากระป๋องเต้เออ ค่ะพี่น้องเอ้ยอันแก้วก็ได้จุดธูปหาแนวทางเด้อค่ะเพื่อเป็นเลข ไว้เป็นแนวทางไว้ซื้อลอตเตอรี่กันนะคะทุกผู้ทุกคนอันนี้ก็จุดมื้อเช้านี้เด้อค่ะหลังจากเฮานั่นล่ะกับแก้วก็ไปกินข้าวเนาะ แต่ว่าเลขมาก็เห็นเจ็ดก่อนเลยค่ะนะอันดับแรกก็เห็นเลขเจ็ดก่อน แก้วก็ลองขอปู่นาคราชเพิ่นเนาะค่ะลองจุดเบิ่งว่าสิมีตัวใดเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันมาตรงกับเลขกับผู้ใดแน่ค่ะ อันเลขก็มีถูกแน่บ่ถูกแน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะแล้วงวดที่แล้วที่แก้วลงคลิปของอันแม่แดงในวันแม่นะคะเพิ่นก็ได้สามแปดกันอยู่ จังใดมื้อนี้ก็ขอให้ปู่แนะนำตัวเลขอ่านเป็นแนวทางให้เฮาได้ซื้อกันนะคะ เพื่อจะมีโชคมีลาภ จะได้ปลดหนี้ปลดสินกันแก้วเองคือกันค่ะแก้วก็อยากถูกหวยทุกงวดเลยเพราะว่าจะได้มีโชคแก้วมักคักตัวเลขนี่แก้วมักมัก อันมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง อ่านเป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะจังใดถ้าตรงกับเลขผู้ใดกะ จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็สิเป็นเลขอันนะคะ อันเลขที่เขาเจ้าอันแล้วมั้งเนี่ยเบิ่งแล้วนะคะ ว่าแล้ว เลขอันแน่นอนเลยค่ะเจ็ดสองเนี่ยบ่มีหม่องซื้อแล้วล่ะค่ะทุกคนเอ้ย สิไปซื้อทางใดล่ะเฮาบัดเนี่ย จังใดมาตัวอื่นก็ได้นะคะพี่น้องจะได้ถูกกัน <laughs> หรือสิว่าเจ็ดสองบ่มีหม่องซื้อเด้อ เอ่อขอบคุณหลายๆที่ติดตามแก้วนำโชคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสาธุ